อยู่กับ
ไปดูกันครับ
ชวบวันนี้มาแปลกนะฮะคุณผู้ชมต้อนรับกันอีกแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงมันส์ป่วนมอเราอยู่กันที่โรงเรียนหอวังปทุมธานีกับทีมเกมพิธีสำคัญนะครับเมื่อเราโตขึ้นนะครับเราก็คงอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกเพื่อที่จะสืบนามสกุลของตัวเองนะครับแต่ว่าน้องๆที่โรงเรียนนี้เขายังเป็นเด็กๆอยู่เลยนะครับแต่เขาอยากจะแต่งงานตอนนี้ล่ะไม่ได้แล้วก็มีวิธีทำให้เขาได้แต่งงานกันวันนี้นะครับแต่จะเป็นแต่งงานแบบไหนฉบับมันส์ป่วนมอสนุกแน่นอนครับไปดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อแก้วค่ะ
ชื่อน้องภูค่ะ
อ่าเราชื่ออะไรครับผม
น้องมี่ค่ะ
มาถึงคนสุดท้ายของเรานะครับ คิ้วของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสะพานพระรามแปดยังไงนะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อปัมมี่ค่ะ ตอนเกิดแม่เรียกต้นปาล์มพักหลังๆเนี่ยออกตัวแรง
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าต้นปาล์มมันคงไม่เหมาะกับชื่อหนู แม่ก็เลยเปลี่ยนให้ว่าปัมมี่ค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้ว
รู้ค่ะ และก็ยินดีด้วย
ขอให้เป็นคนดีเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนดีไง เราไม่ได้ทำให้ครอบครัวผิดหวังค่ะ
เพื่อนๆปรบมือหน่อย อ้าวถามเลยว่าเราเนี่ยเคยมีสเปคเป็นของตัวเองไหมสเปคเราเป็นไง
เป็นสูง
ยังไงฮะยังไง
คือแบบว่าก็ไม่ได้แบบอยากได้หล่อแต่หล่อก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบว่า
อืมต้องมีอะไรอีกไหมนอกจากหล่อเนี่ย
อันที่จริงหนูไม่ได้ชอบผู้ชายหล่อนะหนูชอบผู้ชายที่สูงกว่าหนูเพราะว่าตัวหนูเองเป็นคนสูงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากได้ผู้ชายที่สูงกว่าตัวเองไง
อืม อ่าแล้วเราอ่ะน้องบัว
อันนี้จริงหนูชอบผู้หญิง
พูดเลยนี่ก็ออกตัวแรงเหมือนกันนะ
ชอบผู้หญิงดัดฟันตัวเล็กค่ะ
พอๆกับน้อง อืมเอาอยากได้ตัวเล็กๆเหมือนกัน
ก็พอๆกัน
น้องปามี่ของเราบ้าง
คือไม่มีสเปคค่ะ คือคิดว่าคนไหนใช่ก็คนนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่เรื่องมากผู้ชายของเราที่เราชอบก็คือไม่ปากจัด ไม่ขี้เหนียว ไม่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเรามากเกินไปแล้ว การแต่งตัวคือเราต้องแต่งให้ตลอด
มันก็ไม่มีเหรอครับผม
ใช่ แม่บอกว่าไม่ต้องมีซะดีกว่าลูกหนูอยู่ตัวคนเดียว
เอามาถึงฝั่งนี้บ้าง
ก็จะเป็นแบบอายุมากกว่าดูดีเท่ๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราเคยเห็นงานแต่งงานไหมครับมันก็จะมีแบบธีมต่างๆอ่ะอย่างเช่นอันนี้งานแต่งนี้เป็นธีมสีฟ้างานแต่งนี้เป็นธีมชายทะเลวันนี้มาพูดถึงงานแต่งแล้วเกมของเรามันต้องเกี่ยวกับงานแต่งเอาล่ะไปเล่นเกมกันเลยครับกติกาของการเล่นเกมนี่ก็คืองานแต่งเจ้าสาวหรือว่าเจ้าบ่าวเนี่ยก็ต้องมีการเมคอัพไปงานแต่งกันนะครับวันนี้เราจะแข่งกันแต่งหน้าครับแต่งหน้านี่คือเราไม่ได้แต่งให้มันสวยไม่ได้แต่งให้มันหล่อแต่เราจะแต่งให้เต็มแต่งให้แน่นห้ามเหลือถ้าใครเต็มที่สุดคนนั้นก็ชนะไปเลยขออุปกรณ์หน่อยครับตอนนี้นะครับน้องๆก็พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับเอาให้แน่นนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับไม่ต้องเน้นสวยนะฮะเน้นแน่นนะครับผมอ่าเอาขาวๆเลยขอโทษนะครับช่างช่างมีเทคนิคในการแต่งยังไงบ้างครับ
คือเทคนิคของเราจะแต่งออกแฟนซีค่ะ แต่งเป็นงานกลางคืนค่ะ
อ๋อคุณครับเป็นไงบ้างครับฝั่งนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่งบ้าน รู้สึกว่าดวงตาพร่ามัวค่ะ
ชอบไหมแบบนี้ชอบไหม
อ๋อไม่ราคาล้างออกยาก
ฝั่งนี้เขาได้คิ้วแล้วนะครับ
นี่เรายังไม่ได้คิวเลยอ่ะ
อืมต้องเอาสวยมากไม่เอาสวยมากเอาแน่นเอาแน่นอ๋อฝั่งนี้แน่นนะโอ้ย
เป็นเจ้าสาว
เอาเป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าสาวต้องมีสามอันอย่าแพ้เขานะครับฝั่งนู้นเขาเต็มมากนะครับคุณเป็นไงบ้างน้องแก้ว
รู้สึกเหนียวหน้า
โอ้ยสิบ สามสองหนึ่งหมดเวลาวางอุปกรณ์ครับผมเอาล่ะวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับผมนะครับผมตัดสินให้เลยครับชนะกันไปเลยทั้งสองทีมนะครับปรบมือด้วยครับ ก็รับรางวัลไปเลยครับผมเอาไปแต่งหน้าให้สวยสะพรั่งกันเลยนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับปรบมือด้วยครับ เอาละครับเจ้าสาวก็พร้อมแล้วล่ะนะฮะที่จะเข้างานกับงานวิวาห์ในครั้งนี้นะครับเป็นงานที่สุดพิเศษมากๆคือจะมีเจ้าสาวสองคนแต่มีเจ้าบ่าวคนเดียวเจ้าบ่าวที่มีเสน่ห์มากๆยกสีชมพูมากๆเลยนะครับผมเราจะเปิดตัวเจ้าบ่าวเลยนะครับเชิญครับแทนแทนแทนน่ารักอย่างที่บอกไว้ไหมครับ
น่ารักมาก
<laughs> อ้าวควงแขนด้วยครับผมผู้หญิงทั้งโลกต้องอิจฉาผู้หญิงสองคนนี้นะจะรับรักมั่นเขาไหมครับ
รับครับ
แล้วจะให้สัญญาอะไรกับเขาครับ
ผมยังไม่แต่งหน้าแบบนี้อีกครับ
<laughs> ดูเหมาะกันดีนะครับเหมือนกิ่งทองกับใบหยกนะครับผมเชิญเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปได้เลยครับเดินไปเลยนะครับผม แทนหน้า
น้องเขาว่าง่ายดีนะครับ
ปลายทางของทั้งหมดก็ อยู่ที่จิตวิทยา
<laughs>
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ เออน้องเขาทำไมยอมทำขนาดนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเป็นเด็กว่าเราสอนง่ายดีนะ
คือน้องเรียกว่ามีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์และมีพ
อืม